สวัสดีครับผมรู้ไว้ก่อนเสียตังค์วันนี้กับผมแอดมินชัยนะครับ และนี่ครับผมอยู่กับเจ้า Saucony Endorphin Speed นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่และยังไม่ได้กด subscribe ช่อง Runnercart นะครับฝากกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ ชมคลิปใหม่ๆของพวกเราก่อนใครนะครับ Saucony Endorphin Collection นี้นะครับ ทาง Saucony เนี่ยนิยาม Collection นี้ว่า The Revolutionary of Fast คือเป็นการปฏิวัติในด้านความเร็วของการวิ่งนะครับ และสำหรับ Saucony Endorphin Speed นี้ออกแบบมาสำหรับใส่วันซ้อม Speed Work นะครับผมสำหรับตัว Endorphin Speed นะครับทาง Saucony เองก็จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีใหม่ 3 อย่างเช่นกัน เป็นเทคโนโลยีที่จะช่วยให้เพื่อนๆวิ่งเร็วได้ง่ายขึ้น และรู้สึกถึงความนุ่มสบายในขณะวิ่ง และแน่นอนว่ามี 4 ข้อที่เพื่อนๆต้องรู้ไว้ก่อนเสียตังค์แต่เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังตอนท้ายคลิปนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูสเปคกันก่อน ผู้ชาย stack height ที่ส้นเท้าอยู่ที่ 35.5มิลลิเมตรหน้าเท้าอยู่ที่ 27.5มิลลิเมตร drop 8 มิลนะครับ น้ำหนักเบอร์ 9 US อยู่ที่ 221 กรัม ถือว่าเบานะครับสำหรับความ support ประมาณนี้นะครับสำหรับผู้หญิง stack height นะครับ ส้นเท้าก็อยู่ที่ 35.5มิลลิเมตรหน้าเท้าอยู่ที่ 27.5มิลลิเมตรเช่นกัน drop 8มิลลิเมตรน้ำหนักเบอร์ 8 US อยู่ที่ 192 กรัม เป็นรองเท้าวิ่งในโหมด Neutral สำหรับคนอุ้งเท้าปกติ เทคโนโลยีใหม่ 3 อย่างที่ทาง Saucony จัดมาไว้ในคู่นี้เนี่ยก็คือ 1. Speed Roll Technology คือการออกแบบให้หน้าเท้าโค้งเชิดขึ้น ช่วยให้เพื่อนๆกลิ้งเท้าไปด้านหน้าได้อย่างลื่นไหล 2. พื้นโฟมเทคโนโลยีใหม่ PWRRUN PB ที่มีน้ำหนักเบาลงกว่าเดิม 40%และให้แรงเด้งกลับสูงถึง 88% 3. แผ่น nylon plate ที่มีความยืดหยุ่นสูง และถึงประสิทธิภาพการถ่ายเทแรงจะไม่ได้ดีเท่ากับแผ่นคาร์บอน แต่ให้ความยืดหยุ่นขณะก้าวเท้ามากกว่า ขณะเดียวกันที่เราเองก็ยังคงความเร็วไว้ได้ดีอยู่ ผ้า upper แบบ 3D Print Structure ที่หนาขึ้นกว่ารุ่น Endorphin Pro แต่ให้ความสบายและทนทานมั่นคงมากขึ้น พื้น Outsole XT 900 เสริมความทนทานพิเศษช่วยให้ใช้งานได้นานมากขึ้น และนี่ก็คือ 4 ข้อที่เพื่อนๆต้องรู้ไว้ก่อนเสียตังค์ 1. เป็นรองเท้าที่ช่วยให้เราวิ่งเร็วได้ง่ายขึ้น แต่มีความนุ่มสบายอยู่ เพื่อนๆจะวิ่งได้ง่ายขึ้นจากเทคโนโลยี Speed Roll และ Nylon Plate แต่ได้ความนุ่มสบายจาก Midsole PWRRUN PB ที่หนามากขึ้น 2. Feeling ที่สบาย นุ่ม เด้ง แผ่น Responsive Nylon Plate มีความยืดหยุ่นไม่แข็งกระด้าง ประกอบกับความนุ่มเด้งของโฟม PWRRUN PB ที่มีความนุ่มและเด้ง จึงทำให้เกิด Feeling ที่เป็นเอกลักษณ์ 3. เป็นรองเท้าที่เหมาะกับการใส่ซ้อม Speed Work ไม่ว่าจะเป็นการซ้อม Interval Tempo Fartlek จะช่วยพัฒนาร่างกายของเราขึ้นได้ โดยที่รองเท้าไม่ได้ spoil เท้าเรามากเกินไปจนไม่ได้เกิดการพัฒนา 4. ดีไซน์สวยงามจริงๆ สีเบจเป็นพื้นสีขาววางลวดลายด้วยสีสันที่ดูโฉบเฉี่ยว ใส่แล้วโดดเด่นมากๆ และยิ่งเฉพาะตอนที่โดนแสง black light และนี่ก็คือสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้ไว้ก่อนเสียตังค์กับเจ้า Saucony Endorphin Speed คู่นี้นะครับ และแน่นอนว่าสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสั่งซื้อ สามารถเข้าไปเลือกซื้อและชมรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ Runnercart นะครับ และถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถทักไลน์หรือว่า Facebook หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามของพวกเราได้นะครับ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม